เขาไม่ยอมออกมา ตอนกลางคืน พบโชคจะนอน ตามลำพังอยู่ในกล่องนี้ กับตุ๊กตาตัวนั้นล่ะค่ะ น่าจะประมาณ เดือนหนึ่ง คิดว่าประมาณเดือนค่ะ ฟันเต็มปากแล้ว แล้วชอบกัดด้วยนะคะ น้องออกมาลูก น้อง น้องออกมาเร็ว น้องมา <laughs> ไม่ออกมาแล้ว น้องออกมาเร็ว ไหน ไม่นอนตรงนี้ ฝึกให้ดูสิ เลอะเลยค่ะ ฝึกให้ฉี่ถ่ายในกระบะทราย ค่ะ เขาชอบกล่องเนี้ย ใส่กล่องนี้แหละมาจาก upstate ค่ะ ไหนมานี่ออกมาหน่อย ออกมาหน่อย น้องมาแล้ว <laughs> ไม่ยอมออกมา ออกมาเร็ว อืม มาแล้ว ซื้อนมมาสองแบบคือนมผง มาชงแล้วก็เป็นนมที่เป็นน้ำนะคะ นมแมวแพงเหมือนกันนะคะ แล้วกินเก่ง ให้กินทุกสองชั่วโมง ให้ลูก ว่าไงครับ คงง่วงนอนค่ะ ไม่ออกมาแล้ว เมื่อกี้ยังเล่นอยู่กับกล่องน่ารักค่ะ เลยพอจะถ่ายวิดีโอเอา ไม่เล่นแล้ว จะนอนแล้วมั้งเนี่ยค่ะ สะอาดด้วยนะ สะอาดด้วยนะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ อ้าว จะหลับแล้ว จะหลับแล้ว ไหนดูสิจะหลับไหม หลับแล้วค่ะ